อืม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  แบบนี้ก็อืมตัวบักนี้เลย อืมปลากระเนียงครับปลากระเนียง อืม เนียง นี่ โอ้ยทองไข่ข้างล่างเลย อืม ผม สวัสดีครับ นี่ผมจะพามาตกปากกา ด้วยเหยื่อ กุ้งฝอยครับผมนี่ กุ้งฝอย อ่า คันนี้ใส่ก็จะเหนียวแน่หน่อยครับน้อยนึงก็มึงนะ ว่าผม ไม่ได้เอาเรือมาตกอยู่กลางตะฟัง นี่ เหยื่อกุ้ง นี่วันนี้วันที่สิบสี่ สิบสี่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เป็นวันสงกรานต์ครับผม มาลองเบิ่ง ต่อแล้ว ตอดค่อยๆปลาหน่อย อืม <laughs> ปัดปดติดเนี่ย ตอดอยู่นี่ ติดเบ็ดนี่ ตอดบักเงี้ยงไหม อืม เอ๊ะบ่ติดเดียว อุ้ย มาแล้วนี่ปลากระเนียง ปลากระเนียงปลากระเนียง มาแล้วมาอีกแล้วครับ ปลากระเนียง <laughs> โอ้ยโหนี่มีแต่ปลากระเนียงไหมครับ มาอีกแล้ว ปลาขาวหน่อย ขาวหน่อยก็กินครับ อืม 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 ขาวหน่อย อืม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 ปลาตองปลาตอง ได้ปลาตองเสย โอ้ มาโอ้ ได้ปลาตองครับผม นี่ ปลาตองปลาตองหมันหมัน อืม โอ้หลุด จอดดีอยู่นะ แบบนี้ก็อืมตัวแบบนี้เลยอืมปลาตองอีกแล้ว อืมติด อืม ปลาตองอีกแล้ว โอ้ ครับ นี่ โอ้ปลาตองหลายแท้ ตัวที่สองครับปลาตอง อืม อืม ปลาตอง อืมปลานี้ครับปลากระเนียง อืม เหนียง นี่ โอ้ยทองไข่ข้างล่างเลย อ๋อเงียบ อืม อืมมาแล้ว ปลากระเนียงครับ เป็นปลากระเนียง กระเนียงหน่อย อืม ปลากระเนียงแล้ว ปลากระเนียงแล้วครับ ไป กลับบ้านแล้วครับผม มาเบิ่งผลงานครับผม นี่ <laughs> ตั้งใจมาตกปลากาครับมันไม่ได้ปลากาจักตัว ก็ได้เป็น ปลากระยิงหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวครับ ปลาน้อยตัวหนึ่ง กับปลาตองสองตัว ตอง อีกตัวหนึง นี่ ตองสองตัว <laughs> ครับผม เวลาหน่อยครับมัน แล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ พอได้กินละ ไปครับผม อืม